อ่าวันนี้จะพาทำอันนี้เป็นปลาชะโดนะคะ ที่เขาเรียกกันปลาโด หรือปลาชะโดนะคะ ปลาชะโดก็เห็นว่าเขาบอกมีประมาณสองสายพันธุ์เนาะ อ่าก็จะมีลายที่ตัวสีเหลืองแต่ไม่รู้แต่ละบ้านแต่ละพื้นที่เขาเรียกอะไรนะคะ อันนี้คือ ลายตัวเขาจะเป็นออกเทาๆเป็นลายนะคะ อืมคล้ายๆลายเสือนะคะ วันนี้น้องส้มก็เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ อ่าแล้วทันที่มาอ่าสดอยู่แล้วก็ไม่ได้ อ่าไม่ได้ถึงกับเป็นมากแต่ก็ยังถือว่าเป็นนะเนาะเอออ่ะไม่เป็นไรนะเอาตามนั้น วันนี้จะมาทำแบบเท่าที่เรามีเราผัดพริกแกงเผ็ดนะคะ เราผัดพริกแกงเผ็ดแล้วเราก็ ใส่ใบยี่หร่า อ่ะใส่แค่สามอย่างนี้ ผัดหวานๆเค็มๆนะคะ อ่าก็เหมือนผัดพริกแกงหวานๆเค็มๆรสชาตินี้เลยนะคะ นี่ดูปลา ปลาเราประมาณตัวละสามโลประมาณสามโลกว่าๆเนาะ อ่าอยู่ในระยะนี้ไม่ได้ยะอ่าไม่ได้ชั่งนะคะ อืม แต่แล้วเช้าเช้าลิ้นก็รัวอยู่แล้ว ปกติจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วนะจ๊ะพอมาเจอแบบนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไปใหญ่นะจ๊ะอืม ก็จะมีเครื่องนี่ ทอดเสร็จแล้วเราชุบแป้งเนาะ